สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ในเกมอ่าล่องเรือไททานิกกับอ่ามรสุมชีวิตที่เทพเจ้าข่อยสรรสร้างให้โอ้โหทำไมชื่อเกมมันยาวจังเลยโอเคนะครับซึ่งเกมนี้นะครับเราสามารถสร้างภัยพิบัติหรือว่าสร้างอุบัติเหตุได้กับเรือเรือนี้นะฮะซึ่งแต่ก่อนไททานิกเนี่ยเรือล่มเพราะว่าไปชนภูเขาน้ำแข็งใช่ไหมแต่นี่นะครับนะเราจะให้มันเกิดอุบัติเหตุโดยเกิดจากสึนามิไหมนี่สร้างสึนามิขึ้นมานะครับท่านผู้ชมนี่เออมาแล้วเว้ยเฮ้ยเออมาแล้วสึนามิมาแล้วนี่คือสึนามิจากเทพเจ้าคอย ไหลไปแล้วปีนาโป โอ้โหกูว่าคลื่นเท่านี้ทำอะไรไอเรือสำราญตรงนี้ไม่ได้หรอกดูดูเออเออโอ้โหเอาไปแล้วเว้ยนะครับนะตอนนี้น้ำเข้าห้องผู้โดยสารแล้วน้ำเข้าห้องผู้โดยสารแล้วน้ำเข้าห้องผู้โดยสารนะครับโอ้ผู้โดยสารร้องโอ้น้ำเข้าห้องกูกูกำลังขี้อยู่ขี้ท่วมหน้ากูเลย เอ้ยอาจจะมีน้ำเข้าซัดเซาะนิดหน่อยนะครับนะแต่ก็ยังไปอยู่เอาล่ะต่อมานะครับในเกมนี้ดิเราสามารถเอาเลื่อยได้ด้วยนะครับนะเราสามารถเลื่อยเดี๋ยวจะลองเลื่อยสักครึ่งท่อนนะครับแฟบดีเป็นไงฮึบโอ้โหเรือแตกจากกันแล้วเป็นไปได้ไงเนี่ยทำไมอยู่ดีเรือแตกเฮ้อนี่เป็นประสงค์ของพระเจ้าหรือเปล่าพระเจ้าคงไม่ทำอะไรแบบนี้หรอกโอ้พระเจ้าติดซีโฟใส่เราไอชิบหายช่วยด้วยโอ้ไม่ไม่มันกำลังจะระเบิดแล้วโอ้ what the fuck ตู โอ้ผู้โดยสารที่มากับเราขอบคุณที่ใช้บริการกับเรานะครับแต่ตอนนี้เราคงให้บริการท่านไม่ได้แล้วเพราะว่าท่านจะไปอยู่ใต้สมุทรได้อีกไม่ช้า
ขอแสดงความไว้อาลัยและเป็นที่ระลึกให้กับเรือที่คล้ายๆไททานิกแต่ไม่ใช่ไททานิกเพราะว่าผู้โดยสารจะเป็นอาหารฉลาม ตลอดกาล ตลอดกาล ตลอดกาล
เฮ้ยบ้าบออะไรวะเนี่ยเกมบ้าอะไรโอ้โหแล้วต่อมาอันนี้เลยโอ้โหเรือสำราญนะครับนะโอ้โหคราวนี้เรือนี้น่าจะผมว่ามีความปลอดภัย security สูงนะฮะโอ้โหผมว่าไม่โดนสึนามิแน่นอนนี่กดแต่ได้ด้วยนะครับลำนี้อ่าแล้วต่อมาเราก็เปิดไฟทั้งเรือก็ยังได้ด้วยนะครับเอาละเพราะฉะนั้นถ้าสึนามิทำอะไรมันไม่ได้ผมจะสร้างวิบัติให้มันเองด้วยกันให้มันนั้นเจอกับแผ่นดินที่งอกขึ้นมาเฉยๆนะครับนะโอเคตอนนี้แผ่นดินอยู่ดีก็งอกขึ้นมาแบบโดยที่ไม่ได้นัดหมายเออ นะครับขึ้นมาแล้วนะครับโอ้โหเป็นไงโอ้พวกเรากดบ้าอะไรขึ้นวันนี้ผู้โดยสารครับทุกคนหนีออกจากเรือครับตอนนี้เรือไฟดับแล้วพวกเราเกิดอุบัติเหตุบางสิ่งบางอย่างเนื่องจากมันมีหินงอกหินย้อยทะลุขึ้นมาตรงกลางเรืออ่ะขึ้นมาอีกอันหนึ่งแล้วโอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้พวกเราเราโดนบ้าอะไรอยู่วะเนี่ยพวกเราพวกเรากำลังจะตายแล้วต้องขับเรือขับเรือยังไงวะเราต้องขับเรือหนีนะครับนะอ่ะเอาเรือมันออกมาอืม อืมเป็นไงโอ้โอ้โอ้โหไม่น่าจะรอดโอ้โหเละเละเลยนะครับดึงเรือออกคือเรือเละเลยเรียบร้อยนะครับเรืออีกลำหนึ่งตกลงสู่ ใต้ มหาสมุทรอ่ะแล้วต่อมาเราต้องลองเล่นอะไรอย่างอื่นดิอ่ะอันนี้ระเบิดนะครับนะอ่ะวางไว้ สองสาม จุดแล้วก็อันนี้คืออะไรเนี่ยทำความสะอาดเหรอวะเนี่ยมีที่ทำความสะอาดด้วยมึงจะทำทำไมเนี่ยอ้าวระเบิดแล้วระเบิดแล้วตูมโอ้โหเรือเราพังแล้วเราต้องการที่ซ่อมซ่อมเร็วซ่อมซ่อมซ่อมได้ไหมอันนี้คือซ่อมอะไรวะเนี่ยนะครับนะโอ้เรือเราซ่อมไม่ได้แล้วไอชิบหายทุกคนขอบคุณที่ใช้บริการครับนี่คือ บริษัทแอร์ไลน์ใต้สมุทรอาศัยอยู่ในใต้สมุทรจริงๆนะฮะผู้โดยสารผู้หญิงก็กลายเป็นนางเงือกแล้วกันไอ้ท่านผู้ชมครับแล้วไอ้รูปมือนี้มันคืออะไรวะเนี่ยนะครับเดี๋ยวจะลองกดดูดิอ่ะจึ๊บ อ๋อ ดีดนิ้วเหมือนธานอสดีกว่านะครับโอ้โห หายไปเลย ผู้โดยสารเรือ วัตถุทุกอย่าง หายเรียบ เป็นผุยผง คราวนี้มีเรือเราจะอันนี้คืออะไรอึ๊บเอานะครับตีตีกระจกป้างโป้งโป้งโป้งเราสามารถทำให้เรือพังได้ไฟตอนนี้ไฟเริ่มดับแล้วนะฮะเราจะไปพังห้องเครื่องห้องเครื่องน่าจะอยู่นี่นะครับอ่ะค่อยๆพังนะครับเรือตอนนี้เรือด้านหน้าจมทีละนิดแล้วนะครับตอนนี้ไปถึงครึ่งลำแล้วโอ้ไม่เรากำลังจะจมแล้วเราต้องหาที่ซ่อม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 ก่อนซ่อมซ่อมได้ไหมนี่อันนี้ซ่อมได้นะครับเออซ่อมไปซ่อมซ่อมเร็วเท่านั้นซ่อมได้ซ่อมซ่อมก่อนซ่อมเท่าที่ซ่อมได้เร็วเข้าเออเออไม่ไม่เรือเราสภาพไม่ดีแล้วเร็วเข้าเรือกำลังจะจมมันกำลังจะจมหมดแล้วพวกเรากำลังจะตุยเป็นอาหารในฉลามผมพยายามอุดรอยรั่วนะครับท่านผู้ชมแต่มันอุดไม่ได้ว่ะนะครับยังไงเรือก็จมว่ะแล้วต่อมาอันนี้คืออะไรวะเนี่ยเอออันอันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไรอ่ะท่านผู้ชมมันเป็นรูปวิทยาศาสตร์ด้วยนะครับมันคืออะไรวะเฮ้ยกูหลงไปตีมันลูกแก้วนี้เฮ้ยลูกแก้วนี้ทำงานแล้วโอ้มันคือหลุมดำโอ้มันดูดเลยโอ้โหสลายโอ้โหโอ้โหโอ้โหดูดไปดิดูดไปดิวู้ วู้ว้าวว้าวเย้ยูว้าว เออหายไปเลย เอารับต่อมาเรามาจำลองดูนะครับนะนี่คือเรือดำน้ำที่นี่ ทุกคนทำงานกันเป็นทีมถึงแม้วันนี้จะไม่มีคนออกกะเราจะลองเอ่อทดสอบนะครับความแข็งแกร่งของเรือดำน้ำนะฮะโดยการให้จมนะครับนะนี่จมไปแล้วก็เจอแรงลมกดลงไปนะฮะนี่นี่จมลงไปซะจมลงไปซะจม จมนี่เรือพลิกเรือพลิกเออเป็นไงโอ้โหไม่ตื่นเต้นเลยว่ะอย่างนี้ต้องสึนามิมาเร็วสึนามิอืมอืมอืมอ่ะคืนซัดแรงแล้วกันเอออ่ะคืนสึนามิคืนสึนามิคืนสึนามิเออเออนะครับแต่ผมว่าเรือดำน้ำมันไม่เป็นไรว่ะเพราะมันขึ้นชื่อว่าเรือดำน้ำมันเอาไว้ดำน้ำโดยเฉพาะไง อ่าท่านผู้ชมแล้วต่อมาผมลองแงะดูดินะครับแงะเรือดำน้ำแต่ครับตอนนี้เรือดำน้ำนะครับท่วมแค่ห้องสองห้องเองว่ะถ้าถ้าสมมติผมซ่อมล่ะผมซ่อมจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะซ่อมซ่อมนะครับห้องนี้ก็ยังมีน้ำอยู่นี่ว่ะเกมนี้มันหนุกยังไงวะเนี่ยทำไมเห็นคนเล่นกันเยอะจังเลยวะก่อนๆเนี่ยเอออ้าวนี่ดีดนิ้วธานอสแม่มเลย เอาละครับต่อมานี่คือหอไอเฟลมันจะถูกดีดนิ้วภายในสาม สอง หนึ่งเรียบร้อยหายไปแล้วครับท่านผู้ชมมันหายไปแล้วโอ้ไม่ได้ตื่นเต้นจริงๆเลยสุดยอดจริงๆเลยครับโอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมยอดยอดเยี่ยมเอาละครับต่อมานี่คือเรือกู้ชีพและเรือกู้ชีพปึ๊บจะต้องเดินทางมาถึงทางตันเพราะว่าตรงนี้ เป็นเป็นภูเขาขนาดยักษ์ที่โดนปิดเมื่อสี่วิที่แล้วนะครับนะซึ่งพวกเขาจะต้องดันเรือไปด้านหน้าเอาล่ะตอนนี้เรือเคลื่อนแล้วด้วยความแรงลมโอ้โห ตูมเอาเรือชนแหลกนะครับโอ้โห เรือพุ่งตรงนะครับด้วยความแรงสูงอือเรียบร้อยเรือพังเลยนะฮะเนื่องจากตะกี้หยุดไม่อยู่อ่ะแล้วต่อมาแม่งมีรถถังด้วยว่ะรถถังลอยน้ำเหรอวะมีอย่างนี้ด้วยนะครับนะรถถังบอกไปโจมตีมันพวกเราจะไม่ยิงอาวุธใส่เขาลูกนี้ พุ่งตรงไปปีนาโป เฮ้ยมันหนุกยังไงวะเนี่ยไอ้เกมบ้านี่ อ่ะแล้วต่อมาก็เรือกองบินดูนะครับนะอ่ะโอ้เรือกองบินของเราถูกออกแบบมาเพื่อให้ชนเขาชนโขดหิน เราจะสู้ตายเพื่อเรือของเราว้าวชิบหายนี่กูโง่หรือกูโง่วะเนี่ย ท่านผู้ชมครับแล้วต่อมานี่คืออะไรอ่ะไฟเหรออ๋อ ไฟเอาไว้หลอมเหรอคืออะไร คือเอาไว้หลอมเหล็กอะใช่ปะใช่หรือเปล่าอ่ะลองหักดูดิเออหักเรือทิ้งแม่มเลยอ่าลองใช้ไฟเชื่อมดูดิอันนี้คืออะไรวะเนี่ยอ่ะไม่รู้อ่ะพ่นอะไรไม่รู้อ๋ออันนี้คือน้ำอันนี้คือเช็ดทำความสะอาดเช็ดทำมะเขืออะไรวะอ่ะดิใช้ไฟเชื่อมหรือเปล่าใช้ไฟไฟเอาไว้เชื่อมเหล็กหรือเปล่าไม่ใช่ไฟเอาไว้ทำอะไร อ่ะเอาล่ะนะครับผมจะลองกดอย่างอื่นดูดินะครับเนื่องจากตะกี้เหมือนผมเห็นว่ามันมีมีอันนี้อันนี้คืออะไรวะเดี๋ยวก่อนนะอันนี้คืออะไรฟึบอุ้ยอุ้ย อุ้ยมันคือแรงระเบิดเหรอนะครับการสั่นสะเทือนเหรอ ดูดิเออโคตรเจ๋งนะครับ อือนะครับโอ้ตอนนี้เราเจอคลื่นที่ดูแล้วมันทำให้เรือสั่นนิดหน่อยแล้วต่อมาอันนี้คืออะไรพัดลมเหรออือคืออะไรอู้พัดลมเว้ยเฮ้ยนะครับพัดลมความแรงสูงนะครับ เอาไว้พัดคลื่นเหรอหรือว่าเอาไปพัดใครนะครับแค่นี้เหรอ เป็นแค่แรงพัดเฉยๆโง่ๆเอ้าอะไรวะแล้วต่อมานี้สายฟ้าอะไรวะสายฟ้าเออโอ้สายฟ้าช็อตโอ้โหช็อตทั้งลำนะครับนะเกิดจากอะไรก็ไม่รู้สาเหตุนะฮะแล้วนี่คืออะไรอ๋อเลเซอร์มีเลเซอร์ด้วยเว้ยกูเล่นอยู่ตั้งนานกูเพิ่งจะรู้นะครับอ่ะเลเซอร์แล้วจากนั้นกูก็ซ่อม <laughs> นี่ดูมันซ่อมเหล็กร้อนได้ด้วยนะครับนะไอเลเซอร์บ้านี่เออนี่นี่เออไอที่ซ่อมนี่มันมันสุดยอดแล้วเนี่ยนะครับนี่นี่ไฟทุกอย่างกลับมาติดนี่ไม่ว่ากายจีเท่าไหร่ก็ช่างอะนะนี่โอ้โห โอ้โหไฟเริ่มไหม้นะครับนะโอเคต้องรีบซ่อมซ่อมเร็วซ่อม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 เฮ้ยเรือขาดออกจากกันแล้วเราต้องรีบยึดไว้ไม่งั้นเรือขาดแล้วเข้าแล้วเข้าแล้วเข้ายึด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 ทุกส่วนไว้นะครับนะเพราะว่าถ้ามีจุดใดจุดหนึ่งที่มันบกพร่องมันก็จะแตกไม่ไม่เรือคว่ำแล้วน้ำเข้าเรือหมดแล้วตอนนี้เราควบคุมอะไรไม่อยู่แล้วถึงแม้เราจะซ่อมเรือแล้วก็ตามไม่ได้ว่ะนะครับตอนนี้เรือกำลังจมลงสู่หน้าน้ำใต้ทะเลลึกใต้มหาสมุทรเราต้องไว้อะไรเขาด้วยการฝังระเบิดแม่งทุกจุด <laughs> ฝังแม่งให้หมดเอาล่ะ happy ending นี่ระเบิดด้วยนี่นี่นี่ระเบิดระเบิดระเบิดอ้าว
ขอไว้อาลัยให้กับเรือสำราญที่มีผู้โดยสารถึง สามพัน คนอยู่ในนั้น พวกเขาจะเป็นเพื่อนกับปลาจะเป็นเพื่อนกับท้องทะเลเป็นเพื่อนกับอควาเป็นเพื่อนกับ สายน้ำและฉลาม ทุกอย่าง จะเป็นไป ตู้ ทุกอย่างจบเลย
เอารับต่อมามีเรือใบกำลังแล่นอยู่ซึ่งผมจะทดลองโดยการให้พวกมันนั้นเจอกับแรงลมนี่แรงลมสุดแรงนะครับดูที่เป็นไงนะครับโอ้โหเรือใบจะสะทกสะท้านหรือเปล่านี่นี่นี่เออเรือใบนี่ยิ่งต้องการลมสูงนะฮะโอเคแล้วก็เอาไฟฟ้าช็อตแม่งเลยนี่ช็อตไม่ไม่ชิบหายเอ้ยเรามีดับเพลิงอยู่ดับเพลิงดับดับดับโอ้โอ้ไม่ตอนนี้ไฟมันไหม้แรงแล้วไม่เราเป็นอาหารฉลามแน่นอนตอนนี้ฉลามไม่อยู่โอ้นั่นไงฉลามมันอยู่ด้านไอชิบหายเออเออเราต้องรีบดับไฟทุกอย่างปลอดภัยแล้วเหลือแค่ทำความสะอาดนิดหน่อยโอเคทุกอย่างก็กลับมาดีแล้วเอาล่ะต่อมานะครับผมจะลองจี้แม่งให้หมดดูดินี่นี่นี่เอาล่ะจี้เข้าไปจี้เข้าไปเฮ้ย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 เรือไหม้แล้วนะครับนะตอนนี้เราต้องรีบซ่อมดูดิมันจะซ่อมได้ปะซ่อมเฮ้ยมันซ่อมได้ว่ะมันซ่อมแบบได้แบบไม่ไหม้เลยว่ะมึงไม่ให้กูซ่อมอ่ะเอาดิอ่ามึงไม่กูก็จะซ่อมนะครับโอ้บอยเรือเรามันไม่พังสักที โอ้กูว่ากูอยากตายแล้วนะแต่ทำไมกูยังไม่ตายเพราะมันมีใครไม่รู้แม่งมาซ่อมเรือเราเราต้องเอาน้ำฉีดแม่งเลยนี่ฉีดเลยอาจจะท่วมนะแต่ก็ไม่เป็นไรเราดับเราดับไฟได้ก็พอนะครับเฮ้ยคิดดีไปเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะเฮ้ยเสาเรือกำลังจะหักแล้วเสาเรือกำลังจะหักแล้วเข้าต้องรีบทำอะไรสักอย่างดับเพลิงไม่เสาเรือหักแล้วดับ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 ไม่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 ต้องรีบซ่อมรีบซ่อมซ่อมได้อยู่เร็วเข้าซ่อมเร็วซ่อมซ่อมเร็วซ่อมซ่อมดับดับดับเพลิงดับดับดับโอ้บายเออนะครับมา เสาไหม้หมดแล้วนะครับตอนนี้ไม่เหลือซากแล้วโอ้บอยกูไม่ไหวกับมึงแล้วเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูจับมึงจมเรือเลยนี่นี่หายไหมนี่เป็นไงท่านผู้ชมเออมึงยังไหม้อยู่อ่ะนี่อ่ะมึงยังไหม้อีกอ่ะนี่อ่ะโอเคนะครับตอนนี้หายไหม้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมเรือนี้ก็ยังมีคนรอดอยู่เหมือนเดิมแค่ไม่มีใบเท่านั้นเองแล้วถ้าสมมติมีแรงลมล่ะผลักเรือเขาไปได้ถึงแม้เรือเขาจะไม่มีใบแล้วก็ตามพุ่งตรงเข้าสู่เออเนินหินเอื้อ เอื้อเรียบร้อยสุดท้ายก็ต้องตายอยู่ดี อ่ะแล้วต่อมาผมว่าต้องเอาเรือทหารว่ะนี่เรือทหารทางน้ำนะครับทางทะเลนะครับนะอ่ะตกสูงๆเร็วๆเลยเราจะต้องเพิ่มความเร็วของมันนะครับด้วยการบังคับแรงลมตรงนี้ตรงนี้ลงมาเออดีบังคับแรงลมเออครึ่งหนึ่งเลยเออเสียบเลยเรียบร้อยอ่ะท่านผู้ชมนะครับสำหรับวันนี้นะครับพวกคนต้องจบไปเป็นเท่านี้แหละกับเกมบ้าบออะไรก็ไม่รู้นะครับที่เราสามารถที่จะพังเรือได้แค่นั้นนะฮะไม่มีอะไรเลยนะฮะแล้วก็อ่ะเราสามารถนี่อ่ะอ่ะตูมตามอืมโอเคไม่มีอะไรหรอกนะครับกูแค่มาพังเรือเล่นเฉยๆวันนี้นะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้แหละบายงานหยาบแล้วมึงไออาร์ม